ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 22 มกราคม 2563 นะคะ ปรับขึ้นทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ 7 จังหวัดด้วยกัน และปรับลดอยู่ 1 จังหวัดด้วยกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอเริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึงราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่6บาท75สตางค์ถึง6บาท80สตางค์ต่อกิโลจ้ะศรีราชาหยุดเนินหินหยุดบางปะกง6บาท50สตางค์ถึง6บาท75สตางค์ต่อกิโล บางไทร6บาท50สตางค์ถึง6บาท65สตางค์ต่อกิโล นครหลวงราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่6บาท45สตางค์ถึง6บาท70สตางค์ต่อกิโลจ้ะท่าเรือราคาทรงตัวอยู่ที่6บาท50สตางค์ต่อกิโลนะคะ อ่างทองอำเภอเมือง6บาท50สตางค์ต่อกิโล ลพบุรีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่6บาท50สตางค์ต่อกิโลจ้ะ นครสวรรค์ตากฟ้า6บาท40สตางค์ต่อกิโล มันเส้น FOB เกาะสีชังราคาอยู่ที่ 255ถึง258 US ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ 13บาท50สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ 475 US ดอลลาร์ต่อตัน มาต่อกันที่ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% นะคะ ชลบุรีราคาปรับลดลงมาอยู่ที่2บาท10สตางค์ถึง2บาท20สตางค์ต่อกิโล ระยอง2บาท25สตางค์ถึง2บาท35สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทราราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่2บาท25สตางค์ถึง2บาท55สตางค์ต่อกิโลจ้ะสระแก้วราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่2บาท25สตางค์ถึง2บาท35สตางค์ต่อกิโล โคราช1บาท90สตางค์ถึง2บาท55สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่2บาท10สตางค์ถึง2บาท17สตางค์ต่อกิโล ร้อยเอ็ด2บาท30สตางค์ต่อกิโลจ้ะ มหาสารคาม1บาท90สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น2บาท30สตางค์ต่อกิโล อุดรธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่2บาท20สตางค์ต่อกิโล กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง3บาท90สตางค์ถึง4บาท50สตางค์ต่อกิโล โคราชอำเภอเมือง3บาท90สตางค์ต่อกิโลจ้ะ นครสวรรค์ตากฟ้า4บาท30สตางค์ต่อกิโล ต่อกันที่โรงงานอาหารสัตว์มันเส้นราคาปรับลดลงมาอยู่ที่7บาท10สตางค์ถึง7บาท30สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด6บาท70สตางค์ถึง6บาท90สตางค์ต่อกิโล กากแห้งราคาปรับลดลงมาอยู่ที่4บาท50สตางค์ถึง4บาท70สตางค์ต่อกิโลจ้าข้าวโพดราคาปรับลดลงมาอยู่ที่9บาท10สตางค์ถึง9บาท25สตางค์ต่อกิโลจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย